สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสเย้นี่ค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะ นี่ วันนี้เช้าวันเปิดตลาดนัดของเราวันแรกนะคะ วันนี้ดูสินะคะว่าเราขายอะไรกันบ้าง เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะขายอะไรกันบ้าง มาดูของมือสองสำหรับทอมนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็จะมีพวกเสื้อผ้าของพวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นมือหนึ่งนะคะของ handmade นะคะ ก็เป็นโครเชต์อ่า ก็คือเราขายพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นของมือหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เป็นของเหลือใช้อะไรนะคะ เพราะนุ้ยสั่งมาจากไทยเพื่อจะเอามาขายในอ่า eBay แต่คราวนี้เราก็ไม่อยากจะขนของไปเยอะ เราก็แบ่งเอามาขายทางนี้ด้วยนะคะ นี่ทีวีก็มีนะคะ สนใจถูกๆเลยเห็นไหมคะ นี่ มีตัว เห็นไหมคะหุ่นนะคะ ก็มีพวกอุปกรณ์ safety พวก ถุงมือนะคะ มีมาร์กมีอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้านี่ก็เป็นของมือหนึ่งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่มีของมือสองนะคะ ของมือหนึ่งที่ เราสั่งมาเพื่อมาขายนะคะ ทางออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็แบ่งมาขายทางนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่กางเกงพวกเสื้อผ้านะคะ นี่มาร์กของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ของมือหนึ่งทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ โอเคเพื่อนๆพร้อมที่จะขายของไปกับนุ้ยหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าลูกค้ามีแบบไหนและลักษณะยังไงบ้างที่มาซื้อของของเรานะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราเตรียมตัว Let's go ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวขายของกันค่ะ
Hey, what's up? Welcome to the garage sale, yard sale, the sale of the century, the extravaganza. Look at all the stuff that we have for sale, bargains, dolls, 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 shirts, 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 T Vs, paint, gym equipment for working out. Working out, you can get one of those with that. What else we got out here? We got masks. New variants coming. Get your masks while you can. Sexy little. And this little piece here, huh? Mm? Yeah, you want that? You want that? Oh, yeah. Yeah. Great U S A. Watch out. Whippersnipper.
ตามไปดูการขายของฝรั่งนะคะ ดูเขาขายของเขาจะขายยังไง
You got everything. Everything we got here. Come, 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 come. Sale, sale, sale.
Sell yourself. เครื่องออกกำลังกายนะคะ
That's my energy for today.
เก้าอี้ก็เซล
เราเปลี่ยนใจออกมาวางข้างนอกนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนู้นนะคะถัดไปอีกสามหลังนะคะเขาก็ขายออกมาข้างนอกเหมือนกันนะคะ เราก็เลยเอาออกมา
ลูกค้าเรามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะกำลังทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าคนนี้เขาซื้อโต๊ะและเก้าอี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราขายเก้าอี้และโต๊ะได้แล้วค่ะ ของชิ้นใหญ่ที่มันหนักรถนะคะ ก็ตอนนี้เราขายได้แล้วค่ะเรียบร้อย ตอนนี้เขากำลังจะหาวิธีเอาไปเนาะเขาขี่รถเก๋งมานะคะ เขา จะให้แฟนเขามารับหรือเขาจะให้เราไปส่งเราคิดค่าไปส่งนะคะ ก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ส่วนพวกเสื้อผ้าก็มีแต่คนมาจับแล้วก็ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนที่นี่มีแต่คนตัวใหญ่ๆ พุงใหญ่นะคะ เสื้อพวกนี้จะจะชิ้นเล็กเนาะไปทางเอเชียมากกว่านะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ตลาดวายแล้วนะคะ ก็เริ่มเงียบแล้วเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยออกมาแล้วเพราะมันร้อนนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ คน คนจะร้อนไม่ค่อยจะออกมากันเท่าไหร่จะอยู่ที่บ้านนะคะ เปิดแอร์อยู่กันนะคะ หรือว่าจะไปพากันไปเที่ยวครอบครัวเนาะจะประมาณนี้ที่ อเมริกานะคะ ก็ช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ เรารอคนมาเอาโต๊ะกินข้าวนะคะ เพราะว่าเราขายทั้งออนไลน์แล้วก็เซลล์ขายทั้งหน้าบ้านนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยค่ะ เราเอาเก้าอี้เตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ เห็นไหมคะ โต๊ะกินข้าวนะคะ ที่จริงเราขายในออนไลน์สามร้อยนะคะ เพราะว่ามันมีโต๊ะกินข้าวหนึ่งโต๊ะใหญ่สามารถขยับเข้าขยับออก สามารถนั่งได้สี่คนถึงหกคนแปดคนนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้หกตัว แต่ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราเอาไปให้โชว์ให้ดูนะคะ ก็มัน เห็นไหมคะ สามารถขยับได้ อันนี้ก็เลื่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นอีกพับหนึ่งก็สามารถนั่งได้ถึงแปดคนนะคะ แต่เรา แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแค่สองคนก็สามารถย่อนะคะ ย่อลงนะคะ ได้นะคะ เล็กกระทัดรัดและเป็นไม้ที่ดีด้วยนะคะ ของดีเนาะ แต่เราขายราคาถูกๆนะคะ เพราะว่าเราขายแค่สองร้อยยี่สิบห้านะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเก้าอี้ก็หกตัวนะคะ พร้อมกับ โต๊ะหนึ่งนะคะ ถูกมากเนาะ นี่เห็นไหมคะ ก็มีคนจองแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเอานะคะ พร้อมกับตัวนี้เนาะ เดี๋ยว อ่า นี่นะคะ จิมที่ออกกำลังกายนะคะ จากเราขายร้อยเจ็ดสิบห้าเราลดเหลือร้อยห้าสิบเองนะคะ เราลดก็มีคนมาเอานะคะ แต่ว่าเขาฝากไว้ก่อนช่วงหกโมงเย็นเขาเลิกงานเขาจะมาเอานะคะ เพราะว่า เขาซื้อเราทางออนไลน์เนาะ โอเค อัปเดตความเคลื่อนไหว เนี่ยค่ะ การขายของอยู่ที่อเมริกาก็จะประมาณนี้เนาะ เปิดตลาดนัดหน้าบ้านนะคะ ก็ไม่มีเหมือนไปขายที่เหมือนบ้านเรานะคะ ไปขายตามตลาดนัดไปรวมกันที่นั่นอะไรอย่างนี้ ถ้าถามว่ามีไหมไม่มีอยู่ตลาดลาติโนที่นี่คือพาไปเดินนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปตรงนั้นนะคะ เราคือเปิดที่หน้าบ้านเราเองนะคะ แล้วก็ มันจะรีแลกซ์แล้วก็เป็นส่วนตัวเองมากกว่าเนาะ ก็ยังไงคลิปนี้นุชก็ขอขอบคุณมาก อยากให้ทำอะไรหรืออยากจะถามเกี่ยวกับอะไรอเมริกา หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอ่านอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์ แล้วก็ถามกันมาได้เลยนะคะ ว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์และเล่าสู่กันฟังเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็สนุกสนุกนะคะ ก็ขอขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hello. How you going?